ขอเจริญพร อนุโมทนา คุณโยมทุกท่านที่ได้ มาร่วมทำบุญวันนี้ และก็ญาติมิตรทั้งหลายก็มาร่วมอนุโมทนาเท่ากับเป็นการอวยชัยให้พร วันเกิดนั้นก็เป็นวันที่ ถือกันมาว่าเป็นวันดีวันสิริมงคล ชาวพุทธก็ รู้ลึกลงไปอีกนอกจากถือว่าเป็นมงคลแล้วก็รู้ลงไปว่าที่จะเป็นมงคลก็เกิดจาก กุศลนั่นเอง กุศลก็หมายความว่ามีความดี หมายความว่าได้ทำความดีทำความดีที่ว่านี่ก็คือความดีทางกาย ทางวาจาและทางใจเรียกเป็นภาษาพระว่า มีกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมที่เป็นกุศล พอมีกุศลเกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ในใจ ใจมีศรัทธามีคุณธรรมมีเมตตา มีความชื่นบานผ่องใสเป็นต้น มงคลก็เกิดขึ้นแล้วเพราะนี่คือกุศลนั่นเองพอเริ่มจากกุศลในใจ ก็แสดงออกมาทางวาจาทางกาย รวมทั้งบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทั้งหมดก็พลอยสดชื่นเบิกบาน เป็นมงคลไปหมดพอเป็นมงคลก็นำมาซึ่งความสุขและความเจริญ ญาติมิตรทั้งหลายลูกหลานก็มาร่วมทำบุญก็มีใจ ที่นอกจากยินดี ด้วยแล้วก็เท่ากับอวยชัยให้พรแก่ โยมเจ้าของวันเกิดอยู่ในใจ ธรรมดาของพุทธศาสนิกชนเมื่ออวยชัยให้พรนอกจากว่าตั้งใจดีด้วยเมตตาธรรม ด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรมแล้ว ก็อ้างอิงคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลมาอวยชัยให้พร ก็ถือว่า ทำให้เกิดมงคลอันอุดมคือมงคลที่สูงสุด แต่สำหรับชาวพุทธนั้นไม่ใช่เพียงว่า ท่านผู้อื่นที่มีความปรารถนาดีจะอวยชัยให้พรเท่านั้น แม้ท่านเจ้าของวันเกิดเองก็เป็นฝ่ายที่จะให้พรให้ความสุขแก่ผู้อื่น เพราะฉะนั้น แทนที่จะเป็นผู้รับ เจ้าของวันเกิดก็เลยเป็นผู้ให้นี่ในคติพุทธศาสนาคือไม่ใช่ว่า พอถึงวันเกิดก็เป็นฝ่ายรับของขวัญแต่จะเห็นว่าในทางพุทธศาสนาท่านเจ้าของวันเกิดเป็นผู้ให้ก่อน แล้ววันนี้ที่ให้ก็คือเริ่มด้วยการให้แก่บรรพบุรุษบุพการี เพราะวันเกิดเนี่ยเป็นวันที่ระลึกถึง ท่านผู้มีพระคุณ หมายความว่าชาวพุทธไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองก็นึกไปถึง บิดามารดาปู่ย่าตายายท่านที่มีส่วนร่วมในชีวิต ของเราที่เกิดมา เหมือนกับว่า วันเกิดของแต่ละท่านก็เป็นวันเกิดของบิดามารดาด้วย เมื่อนึกถึงวันเกิดของตนก็จึงนึกถึงบิดามารดา เพราะฉะนั้นการทำบุญในวันนี้ก็จึงเริ่มต้นด้วยการ อุทิศกุศลแก่บุพการีมีบิดามารดาเป็นต้น วันนี้ท่านเจ้าของวันเกิดได้ความสุขก็ให้ความสุขนั้นแก่ท่านที่รักที่เคารพเริ่มแต่บิดามารดาเป็นต้นไป นี่ก็คือคติที่เป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ รวมทั้งหมดที่ให้บุญให้กุศลให้อะไรต่างๆก็เรียกง่ายๆว่าให้ความสุข เมื่อให้ความสุขแล้ว ผู้ให้ก็ประสบความสุขด้วย เริ่มตั้งแต่จิตใจที่ให้ความสุขแก่ผู้อื่นก็เป็นจิตใจที่ดีมีเมตตาธรรมเป็นต้น เป็นจิตใจที่สดชื่นเบิกบาน เอิบอิ่ม ก็เป็นความสุข ตามคติที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขัสสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้มีปัญญาให้ความสุขก็ได้ความสุข เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราก็ นิยม ให้ความสุขแก่ผู้อื่นซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วย แล้วตนเองก็ได้อานิสงส์ก็คือความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในเรื่องความสุขนี้ ชาวพุทธย่อมทราบกันว่าถ้าแบ่งโดยประเภทแล้วก็มีมากมายหลายอย่าง วิธีจำแนกความสุขอย่างหนึ่งก็อย่างง่ายๆแบ่งเป็นสองอย่าง คือความสุขที่อาศัยกับความสุขที่เป็นไทย คำว่าสุขที่ความสุขที่อาศัยก็คือความสุขที่ขึ้นต่อ สิ่งภายนอกขึ้นต่อปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่ ตัวเราเอง ส่วนความสุขที่เป็นไทยก็ตรงข้ามก็คือความสุขที่เป็นอิสระเป็นของตัวเราเอง เมื่อปฏิบัติธรรม ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ชาวพุทธก็จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จากเบื้องต้นที่เราต้องมีความสุขแบบอาศัยพึ่งพาปัจจัยภายนอก ก็มีความสามารถที่จะมีความสุขเป็นภายในด้วยตนเองมากขึ้นเป็นไทยเป็นอิสระ มากขึ้นตามลำดับ ความสุขที่พึ่งอาศัยนั้นก็จะเห็นได้ง่ายๆก็คือเรื่องของวัตถุสิ่งที่ เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอามิส เราอาศัย สิ่งสวยงามที่เรียกว่ารูป ได้เห็นด้วยตา ก็พอใจชอบใจถูกใจก็เป็นสุข ได้ฟังเสียงไพเราะ ก็มีความสุขได้กลิ่นหอม สดชื่น ได้ลิ้มรสอร่อยหวานเป็นต้น ก็มีความสุข กายได้สัมผัส สิ่งที่นุ่มนวลเป็นต้นก็มีความสุข อันนี้คือความสุขเบื้องต้นแต่เราจะเห็นว่าเป็นความสุขที่ไม่ได้อยู่ในตัวต้องอาศัยสิ่งภายนอกโดยเฉพาะวัตถุ ต่อมาเราก็จะมีความสุขที่พึ่งพาบุคคล เช่นมีบุคคลผู้เป็นที่รักบุคคลที่มีความสัมพันธ์ที่ดี อยู่ใกล้ชิด ความสุขของเราก็เหมือนกับฝากไว้กับบุคคลเหล่านั้นเมื่อได้เห็นได้พบได้มีความสัมพันธ์ที่ดีก็มีความสุข ต่อมาความสุขนั้นก็จะประณีตขึ้นเป็นนามธรรม เมื่อกี้นี้จะเป็นรูปธรรม เริ่มแต่เป็นวัตถุแล้วมาเป็นบุคคลต่อมาก็เป็นนามธรรม เป็นนามธรรมก็ที่เห็นชัดก็บุญกุศล บุญกุศลความดีต่างๆที่ทำตั้งแต่เรื่องของทานการให้การช่วยเหลือต่างๆทั้ง ทางโลกทางธรรมทั้งภายนอกแล้วก็ทางในทางพระศาสนาไปช่วยเหลือใคร ทำให้เขามีความสุขเราก็ได้บุญได้กุศลจิตใจของเราก็สดชื่นเบิกบานก็มีความสุข นึกถึงเมื่อไรก็มีความสุข ทำบุญในพระศาสนาได้เกื้อหนุนพระสงฆ์ให้มีกำลังปฏิบัติศาสนกิจ ให้สามารถเล่าเรียนพระธรรมวินัย ปฏิบัติธรรมและก็ เผยแผ่พระศาสนา ธรรมะแผ่ออกไปเป็นประโยชน์สู่แก่ประชาชนโยมนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าได้ทำบุญทำกุศลแก่พระศาสนาแล้ว จิตใจก็มีความเอิบอิ่มเบิกบานก็มีความสุข อันนี้ก็เป็นความสุขขึ้นไปตามลำดับ แต่ยังมีสุขที่สูงขึ้นไปอีกกว่านั้น ความสุขต่อจากนั้นก็คือความสุขที่ เกิดจากปัญญา มีความรู้ความเข้าใจสิ่งต่างๆคนเรานี่ปัญญารู้เข้าใจเมื่อไหร่ก็โล่ง มีความอึดอัดคิดไม่ตก อัดอั้นตันใจ พอคิดออก รู้คำความจริงของสิ่งต่างๆแม้แต่ปัญหาที่ลึกซึ้งในทางจิตใจความเป็นไปในชีวิต ปัญหาชีวิตต่างๆเกิดขึ้นมา ถ้าไม่มีปัญญาก็อึดอัด มีความทุกข์บีบคั้นใจ แต่ถ้ามีปัญญารู้เข้าใจรู้เท่าทันความจริงของโลกของชีวิตแล้ววางใจได้ ก็พ้นจากความทุกข์นั้นจิตใจก็เป็นสุขโปร่งเบาสบาย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสุขที่เกิดจากปัญญา พร้อมกันนั้นก็เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่เป็นอิสระ ปัญญากับการที่จิตใจเป็นอิสระนี่มาด้วยกัน เพราะจิตจะเป็นอิสระได้ก็ต้องอาศัยปัญญาพอปัญญามาจิตใจก็เป็นอิสระ ความสุขที่เป็นเรื่องนามธรรมเนี่ยจะค่อยๆเป็นอิสระมากขึ้น คือเป็นไทยกับตัวเอง แต่ความสุขที่เป็นวัตถุนี่ ก็เป็นเรื่องที่มุ่งหมายกันในโลกนี้ ความเจริญในปัจจุบันก็จะไม่เน้นที่ความสุขทางวัตถุที่พึ่งพาอามิสที่พระท่านเรียกว่าสามิสสุข เมื่อเป็นสุขที่พึ่งพาอาศัยนี่ก็ ไม่เป็นของตัวเองไม่อยู่ภายใน ก็เลยต้องมีต้องหา เอามาเพิ่มอยู่เรื่อยไป เรามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความสุขทางวัตถุนี้ พอมีมากเข้า ก็กลายเป็นว่าชักชินชา ก็ต้องเพิ่มแล้วก็เพิ่มทั้งดีกรีและปริมาณ ก็เลยกลายเป็นว่า คนอยู่ในโลกนี้ก็วิ่งหาความสุขกัน เมื่อต้องเพิ่ม ก็ทำให้ต้องแสวงหามากขึ้นก็เกิดการแย่งชิง คนหนึ่งได้สุขอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้คนหนึ่งก็อดหรือไม่งั้นก็คนหนึ่งก็ถูกแย่งไป กลายเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อน เบียดเบียนกันก็เลยกลายเป็นว่าสังคมไม่เป็นสุข เมื่อสังคมไม่เป็นสุขแต่ละคนก็เลยพลอยไม่สุขจริงไปด้วย อันนี้ก็เลยกลายเป็นมีความหวาดระแวง ไม่เหมือนกับความสุขที่เป็นภายใน ที่เริ่มตั้งแต่ความดีบุญกุศลเป็นต้น ที่ติดตัวไปตลอดเวลา แล้วก็นึกถึงเมื่อไหร่ก็ได้นึกถึงเมื่อไหร่ก็เป็นสุขเมื่อนั้นแล้วก็ยั่งยืนยาวนาน ความสุขทางวัตถุนี้ก็ต้องมีวัตถุนั้นอยู่ถ้าไม่มีก็ไม่มีความสุขกลายเป็นว่ามีความทุกข์ แต่ว่าความสุขที่เป็นนามธรรมเช่นบุญกุศลนี้ไม่ต้องมีอะไรอยู่อยู่แต่ใจของตัวเองก็มีความสุขแล้วแล้วก็สุขได้ทุกเวลา ยิ่งได้ พัฒนาจิตใจ ให้ถึงความสุขที่เกิดจากปัญญาเป็นไทยเป็นอิสระแท้จริงอย่างพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายความสุขนั้นกลายเป็นคุณสมบัติในตัวหมายความชีวิตเป็นสุขเลย ไม่ใช่ว่าความสุขอยู่ต่างหากจากชีวิต อย่างความสุขทางวัตถุในชีวิตเหมือนกับอยู่ต่างหากแล้วก็ความสุขนี่ก็อยู่ที่วัตถุภายนอกเมื่อไหร่ได้วัตถุเหล่านั้นมา เสพบริโภคก็มีความสุข พอไม่มีก็กลายเป็น โหยหาก็กลายเป็นทุกข์ไปด้วยแต่ความสุขทางจิตใจนี่อยู่ในตัว ในที่สุดก็อย่างที่ว่าก็เป็นคุณสมบัติประจำตัว เมื่อเป็นความสุขเป็นคุณสมบัติประจำตัวก็เป็นผู้มีความสุข เป็นผู้ไม่ต้องหาความสุข สำหรับชาวโลกที่พึ่งพาวัตถุเนี่ยก็ต้องหาความสุขกันเรื่อยไป เรียกว่าเป็นความสุขที่ต้องหา นี้ทำไงเราจะมีความสุขที่ไม่ต้องหา ก็เป็นความสุขที่มีเลย อันนี้แหละก็คือการที่ต้อง ก้าวไป ในคำสอนของพระพุทธเจ้าในการปฏิบัติหรือในการพัฒนาชีวิต เมื่อมีความสุขอยู่เป็นคุณสมบัติในตัวคราวนี้จะอยู่ไหนไปไหน ก็มีความสุขตลอดเวลาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ จะอยู่ที่ไหนสภาพแวดล้อมอย่างไรก็มีความสุขไปไหนก็ได้ตอนนี้ก็นำความสุขไปแผ่ขยาย กลายเป็นผู้ให้ความสุขตลอดเวลาถ้าคนไรยังต้องหาความสุขไม่ไม่มีความสุขในตัวก็แน่นอน เมื่อยังต้องหาความสุขก็มีทางที่จะเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ผู้ที่มีความสุขอยู่ในตัวเต็มแล้วไม่หาความสุข ก็มีแต่ว่า เพื่อแผ่ขยายความสุขออกไปเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสุขอย่างพระพุทธเจ้า เราก็เรียกว่าทำงานเพื่อ โปรดสัตว์ เสด็จเดินทางจาริกไปก็เพื่อไปสั่งสอนเขานำความสุขมาให้แก่เขา อันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติที่มีอยู่ ซึ่ง เป็นการก้าวไป ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่โลกปัจจุบันเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้มาจำแนกไม่ได้พิจารณาเรื่องความสุขก็เป็นอย่างไร ไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณาก็ติดอยู่กับความสุขขั้นต้นขั้นที่หนึ่งก็คือความสุขที่พึ่งพาอาศัยวัตถุภายนอก บางที หาวัตถุพึ่งพาวัตถุก็จนกระทั่งแม้แต่ความสุขขั้นที่สอง คือความสุขในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลเมตตากรุณาก็พลอยหายไปหา หมดไปก็มี คนบางพวกเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย ได้แต่วิ่งดิ้นรนหาความสุขจากวัตถุให้แก่ตน จนกระทั่งไม่คำนึงถึงผู้อื่นแม้แต่ใกล้ชิด เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีข่าวบ่อยๆแม้แต่ในครอบครัว พ่อแม่กับลูกก็ยังเบียดเบียนกันเลยแทนที่จะได้ความสุขจากกันและกันจากการอยู่ดีในระหว่างมนุษย์เนี่ยซึ่งเป็นความสุขที่ประณีตขึ้นไปอีกขั้น แม้จะยังเป็นความสุขแบบพึ่งพาก็เป็นความสุขที่มีคุณธรรมคือไม่มีมีไมตรีจิตมิตรภาพ ต่อกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ชักจะหมดเพราะว่าไปเน้นความสุขทางวัตถุ วิ่งหาให้แก่ตนเองมันก็ไม่รู้จักพอ เมื่อไม่รู้จักพอก็ต้องคิดถึงแต่ตัว นอกจากแย่งชิงคนอื่นแล้วก็คิดถึงแต่ตัวเองก็เลยไม่คำนึงถึงใคร พ่อแม่บางทีก็ลืมลูกลูกก็ไม่เอาใจใส่พ่อแม่ความสุขในครอบครัวก็ไม่มี ฉะนั้นยิ่งคนเนี่ยมาติดอยู่ความสุขขั้นต้น ขั้นที่หนึ่งพึ่งพาวัตถุมากเท่าไหร่ โลกนี้ก็จะยิ่งเดือดร้อนมากเท่านั้นเพราะแต่ละคนก็จะต้องหาเพื่อตนแย่งชิงเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไปไปมามามนุษย์ก็หลงระเริงมัวเมาความสุขในทางวัตถุทาง ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยทำไงก็ไม่พอในที่สุดก็ไปหาสิ่งที่จะช่วยให้สุขยิ่งขึ้น ไปหาสิ่งเสพติดสิ่งทำให้มัวเมา เสร็จแล้วก็ยิ่งเกิดปัญหาแก่สังคม ทำร้ายกันเบียดเบียนกันฆ่าฟันกัน ความทุกข์ความเดือดร้อนก็ยิ่งมาก เพราะมนุษย์ไม่รู้จักพัฒนาในความสุข ถ้าเรารู้จักใช้ปฏิบัติต่อความสุขให้เป็นโลกนี้ก็จะ ได้มีความสุขทุกระดับที่พอดีกัน คนเบื้องต้น เกิดมาใหม่ ยังไม่ได้พัฒนาทางด้านจิตใจและปัญญามากนักก็อาศัยความสุขทางวัตถุ แต่พอประมาณพอสมควรแล้วก็พัฒนาต่อไปให้มีความสุขในการอยู่ร่วมกัน ความสุขจากความรักเมตตาต่อกันตั้งแต่ในครอบครัวเป็นต้นไปมีไมตรีจิตมิตรภาพ ความสุขจากธรรมชาติแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้จิตใจก็ประณีตขึ้นไปไปบุญไปกุศลไปปัญญาจิตใจเป็นอิสระเนี่ย พอถึงขั้นสุดท้ายนี่ได้ความสุขครบทุกขั้นเลย อย่างที่ท่านยกเป็นตัวอย่างอย่างพระโสดาบันเนี่ย เป็นบุคคลที่ได้ความสุขทุกระดับ คือ ความสุขทางจิตใจ ขั้นปัญญาเป็นอิสระท่านก็ได้ระดับหนึ่งแม้จะไม่สมบูรณ์พระโสดาบันนี้ได้แหละ ท่านเรียกว่าเป็นผู้ได้สัมผัสลิ้มรสพระนิพพานแหละ เป็นปฐมทัศน์เห็นนิพพานเป็นเบื้องแรก ก็ได้ความสุขที่เป็นนี่สูงสุด เป็นโลกุตระเป็นความสุขที่เป็นไทย พร้อมกันนั้นก็มีความสุขจากการอยู่ในธรรมชาติที่ มองเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายเข้าถึงธรรมชาติ พร้อมกันนั้นก็ มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตาเผื่อแผ่ ปรารถนาดีต่อผู้อื่นอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข อยู่ในสังคมที่ มีความสุข พระโสดาบันนี้ถึงขั้นหมดมัจฉริยะ ไม่หวงแหนอะไรแล้ว มุ่งทำเพื่อใครก็ได้ให้เขามีความสุข จิตใจก็เลยยิ่งสบาย เสร็จแล้ว ในด้านวัตถุ ก็ยังมีความสุข พระโสดาบันก็ยังครองเรือนอยู่ยังมีครอบครัวอยู่ นะท่านก็มีความสุขครบเลยเนี่ยพระโสดาบันเนี่ยเป็นตัวอย่างบุคคลที่พร้อมบริบูรณ์ นั้นในพุทธศาสนา ก็ นิยมสอนกัน แล้วก็ มากระตุ้นเตือนกันว่าให้ปฏิบัตินะเราจะก้าวหน้าไปในความดีงามและความสุข ถ้าได้เป็นโสดาบันแล้วมีความสุขมาก มีสมบัติดียิ่งกว่าเป็นสมบัติทิพย์ของเทวดา ยิ่งกว่าเป็นสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิด้วยเป็นโสดาบันเนี่ย แต่นี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เรา ห่างไกลคำสอนของพุทธศาสนากันมาก มีความสุขทางวัตถุนี่ เพิ่มพูนขึ้นมาจนกระทั่งคนเกิดความลุ่มหลง ความสุขทางวัตถุปัจจุบันนี้จะเห็นได้ชัดก็คือพวกเทคโนโลยี ปัจจุบันก็เอาเทคโนโลยีมาพัฒนาเจริญเพิ่มขึ้น มนุษย์ก็ยิ่งไปหวังฝากความหวังไว้กับความเจริญทางวัตถุหรือทางเทคโนโลยีนี้ ว่าสิ่งเหล่านี้จะให้ความสุขแก่เราก็เลยเป็นลุ่มหลงมัวเมา พอเทคโนโลยีเจริญขึ้นมาตอนนี้เป็นขั้นไฮเทคแล้ว ก็มีความสุขกันยกใหญ่สุขไปสุขมาตอนนี้ไฮเทคชักจะเป็นไฮทุกข์แล้ว และจะเห็นได้ชัดเลยประเทศอเมริกานี่ไฮเทคมากเป็นผู้นำ แต่เวลานี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้ไฮเทคกำลังเป็นไฮทุกข์นะ เพราะว่าทุกข์มาก เคยเป็นประเทศที่สะดวกสบายพรั่งพร้อมทุกอย่าง เป็นสังเป็นสังคมเป็นอะไรเขาเรียกว่าสังคมกดปุ่มที่จริงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดปุ่มแล้ว เดินไปเป็นอัตโนมัตินะ พอเดินไปประตูมันก็เปิดเองเป็นต้นอย่างเงี้ยเรียกว่ามนุษย์สบายเหลือเกิน แต่ว่า พอมีเหตุเกิดใช้เทคโนโลยีในทางที่ไม่ดีมาทำลายกันก็เลยเกิดทุกข์ตอนนี้ อยู่ด้วยความหวาดระแวงกลายเป็นว่าสังคมอเมริกาที่มีความสุขมากที่สุดตอนนี้เป็นสังคมที่ทุกข์ที่สุด ญาติโยมหลายท่านที่เคยอยากไปอเมริกาตอนนี้ไม่อยากไปแล้ว <laughs> กลับกลัวได้ซ้ำเมื่อวานนี้ก็มีหลานมาได้ทุนจะไปอเมริกา เลื่อน <laughs> จะไปตัวเองถึงจะไปแม่บอกนอนไม่หลับเหมือน ในที่สุดต้องตัดสินใจไม่ไป พอบอกว่าไม่ไปคุณแม่หลับสบายตลอดคืนเลย <laughs> อันนี้แหละลืม เนี่ย ดังนั้นมนุษย์เรานี่ ต้องไม่ประมาท ความเจริญทางวัตถุนี่มันมาพร้อมกันกับปัญหาได้ถ้าเราใช้ไม่เป็น วัตถุก็คือเครื่องมือเพราะเทคโนโลยีนี้คล้ายๆเครื่องมือ ใช้ดีก็เกิดประโยชน์ใช้ไม่ดีก็เกิดโทษ อันนี้มนุษย์เราเนี่ยเจริญด้วยวัตถุสร้างสรรค์พัฒนาเทคโนโลยีมันได้ ก้าวหน้าเหลือเกินแต่พร้อมกันนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ใช้ได้ทั้งทางดีและทางร้าย ทางดีก็เป็นคุณทางร้ายก็เป็นโทษ นั่นก็อยู่ที่ว่ามนุษย์จะใช้ยังไง อันนี้มนุษย์เนี่ยเมื่อมีความสามารถในทางวัตถุเทคโนโลยีเจริญขึ้นมา แต่ด้าน จิตใจเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตขึ้นมาอย่างร่างกาย เวลานี้มนุษย์จึงเหมือนกับเป็นยักษ์ใหญ่นะเจริญมากเหมือนยักษ์ใหญ่ แต่ใจนี่เหมือนแมลงเม่า คือใจเสาะเปราะบางนะกายร่างกายกำยำล่ำสันเก่งกล้าเหลือเกินแต่ใจเสาะ ใจเสาะยังไงล่ะตายด้วยไฟโลภะโทสะโมหะนะ แมลงเม่าเนี่ยเดี๋ยวบินเข้ากองไฟ ไฟก็มีไฟโลภะไฟโทสะไฟโมหะมนุษย์ก็ยุ่งอยู่กับไฟเหล่านี้ แล้วก็พากันตายเพราะไฟเหล่านี้ใจเสาะไม่มีความเข้มแข็งไม่ได้พัฒนา ฉะนั้นเทคโนโลยีไปไปมามาก็ต้องดูกันว่า ใช้ก่อทุกข์มากหรือใช้ก่อสุขมากใช้สร้างสุขมากหรือก่อทุกข์มาก ถ้าใช้ไม่เป็นก็ต่อไปทุกข์ก็จะทวี แล้วหนทางที่จะเกิดทุกข์ก็มากยิ่งขึ้น แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้ใช้ในทางสร้างสรรค์มากหรือใช้ในทางทำลายมาก ตอนนี้ก็จะเห็นว่าใช้กันในทางทำลายเนี่ยได้มากแล้ว นะ พอจิตไม่ดีและมีความเครียดแค้นอาฆาตกัน ตอนที่แล้วมาเนี่ยมันเย็นกว่านี้คือเขาก็ใช้อยู่แล้วในทางไม่ดีเช่นว่าใช้เพื่อโลภหาผลประโยชน์ การใช้ในทางโลภหาผลประโยชน์นั้นมันลึกซึ้งบางทีมีเล่ห์กลอุบาย ให้ไม่รู้ตัว คนที่ ได้รับผลจากความโลภนั้นน่ะอาจจะเพลิดเพลินเหมือนกับมีความสุขก็ปล่อยตัวไปเรื่อยๆอันนั้นเป็นเรื่องความโลภที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้แต่ตอนนี้ความโกรธมาแล้วพอความโกรธความเครียดแค้นอาฆาตมาคราวนี้รุนแรงจะเห็นทันทาทันทีเลย และเทคโนโลยีก็มาสนองก็กลัวกันทุกระดับตั้งแต่เทคโนโลยีที่ มีกำลังอำนาจในการทำลายเห็นชัดๆอย่างลูกระเบิดอย่างจรวดอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ชัดแล้วทำลายได้มากมายอย่างคิดไม่ถึง ในเวลาเดียวกันลึกซึ้งลงไปเทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อนแม้กระทั่งว่า เดี๋ยวนี้เล็กๆน้อยๆคนอเมริกันก็หวาดได้รับจดหมายทางไปรษณีย์ก็ไม่ค่อยกล้าจับนะกลัวว่าจะมี พวกเชื้อโรคติดมาหรืออะไรเงี้ย คือหวาดผวาไปหมดคนที่หวาดผวาตลอดเวลามันก็ไม่มีความสุข เลยเทคโนโลยีที่เกิดมาสร้างขึ้นมาเพื่อ จะมาบำรุงบำเรอความสุขก็เลยไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะใจเป็นทุกข์หวาดระแวงและในที่สุดก็เลยถึงกับไม่กล้าใช้เทคโนโลยีเหล่านั้น นี่เป็นเรื่องของ ปัญหาของมนุษย์ ที่เกิดจากเทคโนโลยี นั่นก็ สำหรับชาวพุทธเมื่อเกิดเหตุต่างๆก็เป็นเครื่องเตือนให้ระลึกถึงธรรมะ ว่าเราจะต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ ความสุขทุกระดับนี้สมดุล แล้วก็มีการก้าว มากสูงขึ้นไปในความสุข พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หลักในการปฏิบัติต่อความสุขหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ไม่เป็นทุกข์นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าหนึ่งหลัก ไม่เอาทุกข์ทับถมตนที่ ไม่เป็นทุกข์ สอง ไม่ละทิ้งความสุขที่ชอบทำนะความสุขที่ชอบทำท่านก็ไม่ให้ละทิ้ง สามแม้ในความสุขที่ชอบทำนั้นก็ไม่สยบ ไม่มัวเมานะ อันนี้ก็สำคัญพอมีความสุขที่ดีก็เอาไปสยบมัวเมาติดซะอีก อย่างพวกพระฤาษีที่ติดฌานเป็นต้นเลยไม่ไปไหน ไม่ถึงนิพพาน แล้วก็สี่ก็ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความสุขที่ประณีตขึ้นไป ให้รู้ว่ามีความสุขที่ประณีตสูงขึ้นไปอีกมากที่เราควรจะก้าวไปได้ จากความสุขที่อาศัยก็ไปสู่ความสุขที่เป็นไทย ถ้าอย่างนี้ไฮเทคก็ไม่เป็นไฮทุกข์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไฮเทคที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ก็คือใช้ไฮเทคเนี่ยมาเป็นเครื่องประกอบเป็นเครื่องเสริมเป็นเครื่องหนุน ทางพระท่านเรียกว่าเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยเกื้อหนุนแล้วเราก็ไม่ขาดความสุขทุกระดับแต่ตอนนี้เราเอาความสุขทางวัตถุมาเป็นจุดหมายมันก็เลย จมติดตันวกวนอยู่ เราก็มาใช้ใหม่ ปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาเทคโนโลยีเป็นปัจจัยเป็นเครื่องหนุนเป็นเครื่องเสริม เราอาศัยมันชีวิตสะดวกสบายเราก็พัฒนาความสุขก้าวไปจากความสุขที่อาศัยเป็นความสุขที่เป็นไทย จากความสุขทางวัตถุให้มีความสุขในความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมสังคมที่ดี มีเมตตาไมตรีต่อกันมีความสุขในการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสุขจากการทำความดีบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญทำกุศลที่เป็นนามธรรมแล้วลึกขึ้นมาเมื่อไรจิตใจก็มีความชื่นบานผ่องใสอยู่ที่ไหนก็สุขได้ได้ทั้งนั้น จนกระทั่งมีความสุขจากจิตใจที่ มีปัญญารู้เท่าทันความจริงของสิ่งทั้งหลาย และมีจิตเป็นอิสระอันนี้ก็จะถึงขั้นเป็นมงคลข้อสูงสุดที่เรียกว่า มงคลสามสิบแปดประการที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง ว่าผู้ใด ถูกโลกธรรมดีร้าย ก็ตามมากระทบแล้วไม่หวั่นไหวเป็นจิตใจที่ ไม่มีความขุ่นมัวเศร้าหมองเบิกบานผ่องใสเป็นจิตเกษมมั่นคงอันนั้นคือมงคลอันอุดม วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ยังโยมญาติมิตรทุกท่านที่ได้มาทำบุญร่วมกันในโอกาสคล้ายวันเกิดนี้ ทุกท่านมีจิตร่าเริงยินดีด้วยธรรมะมีศรัทธาเมตตาไมตรีธรรมและความกตัญญูกตเวที จิตใจที่ดีงามนี้แหละก็เรียกว่าได้ ปัจจัยแห่งความสุขที่ลึกซึ้งเป็นนามธรรมที่จะนำไปสู่ความสุขที่เป็นไทยอย่างแท้จริง ก็ขอให้โยมทุกท่าน ได้เจริญในความสุขนี้พร้อมด้วยมงคล ทุกประการให้ครบทั้งสามสิบแปด และสัพพพรชัยจงมีความร่มเย็น งอกงามในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ